ไม่เห็นจะต้องลำบากเลย เข้ามาค่ะ คุณมองหาอะไรอยู่คะ
ตู้เสื้อผ้าคุณอยู่ไหน
มีตู้หนึ่งที่นี่ และอีกตู้ในห้องนอนฉัน จิมก็ชอบมันค่ะ ฉันว่าคุณบอกมาดีกว่าว่ากำลังมองหาอะไรอยู่ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันใส่นี่คืนที่อึบกับจิมด้วย หวังว่าคงช่วยได้นะ บอกด้วยนะคะว่าเจออะไรน่าสนใจบ้าง
ขอบคุณมากนะ เออ ผลจากเครื่องจับเท็จของสามีเนี่ยยังสรุปไม่ได้ ผมว่าเลวีจะตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนานะ
เรื่องกระดุมไม่เจออะไรเหรอ
ไม่เจอเลย ซา เขาเบี้ยขวด
ฮัลโหล
คดีนั้นเป็นไงบ้างเอ็ดดี้
อืม ยังไม่แน่ใจเลย ขอบใจ
ค่ะ จะต้องไปแล้ว
เอาให้ดิ แล้วเพิ่งมาถึงคุณจะไปไหนนั่นน่ะ
ฉันแปลกใจมากเลยที่คุณโทรมา
หวังว่าคงไม่ดึกเกินไปนะคะ
อ๋อ ไม่หรอกไม่เป็นไร
เข้ามาสิคะ นั่งก่อน อยากดื่มไวน์สักหน่อยไหม
ไม่ล่ะขอบคุณ
ใจเย็นนะ คุณเลิกงานแล้วนะ
แล้วคุณอยากคุยกับฉันเรื่องอะไร
รู้ไหม ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อยกับผมคุณ และแต่งตัวให้มันหญิงกว่านี้ คุณจะสวยเลยนะ
คุณกำลังจะเล่นเกมอะไรกับฉันเหรอฮะ
ฉันไม่ได้เล่นเกมอะไรทั้งนั้น ได้เห็นมาดตำรวจเข้มจากผู้หญิงสวยๆทำให้ฉันเกิดอารมณ์
นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย แล้วจะมาอยู่นี่ได้ยังไงอะ
ยังไงเนี่ยเลย
เกิดอะไรขึ้น เสื้อผ้าที่อยู่ไหนอะ
ที่โต๊ะหัวเตียง คุณทิ้งไว้นั่นหลังจากระบำเปลื้องผ้า
ยีบ้าเอ้ย
โอ้ไม่
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
ก็อย่างที่บอกในโทรศัพท์นั่นแหละค่ะคุณนิวมาถูกกระทำอย่างโหดร้ายโดยเจ้าหน้าที่ของคุณ
ใคร
แคทเธอรีนคินเคต
เคท เกิดอะไรขึ้นครับ
ฉันจะให้คุณนิวมาเล่าให้ฟังนะคะ
เมื่อคืนนี้ฉันโทรหานักสืบคินเคด ฉันขอให้เธอมาที่บ้านฉันเพื่อคุยเรื่องคดีมิเชล
ทำไมไม่มาคุยกันที่สถานีล่ะ
ฉันอยากเจอเธอในที่ส่วนตัวค่ะ
เพราะอะไร
ฉันว่าเธอสวยดี
นักสืบคินเคทได้ทำอะไรที่บอกว่าเธอสนใจคุณในด้านเซ็กส์ไหม
ไม่ค่ะ ไม่ได้แสดงออกเลย แต่เวลาที่เธอมองฉัน ฉันรู้ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นตอนที่นักสืบคินเคทมาถึงบ้านคุณ
เธอถามอะไรนิดหน่อยเกี่ยวกับจิมมิเชล เราดื่มไวน์กันขวดหนึ่ง แล้วมันก็เลยเถิด แล้วเราก็ไปที่ห้องนอนฉันและร่วมรักกัน
ใครเป็นคนลงมือก่อนล่ะ
ฉันค่ะ หลังจากนั้นเธอก็ เงียบมากๆ จากนั้น จู่ๆเธอก็ฉุนจัดแล้วเริ่มกรีดร้องใส่ฉัน เธอบอกว่าไม่ให้ฉันบอกใครเด็ดขาด ฉันพยายามทำให้เธอสงบใจ แต่เธอก็เอาแต่โกรธหนักขึ้น เธอนั่งทับตัวฉัน และล็อกฉันไว้กับมุมเตียงด้วยกุญแจมือ แล้วเธอก็ เธอเอาปืนออกมาและ เอากระสุนออกเหลือไว้ลูกหนึ่ง แล้วก็หมุนลูกโม่และ บังคับให้ฉันอ้าขา แล้วเอาปืนยัดเข้าไป และเหนี่ยวไกฉันคิดว่าฉันคงต้องตายแน่ แล้วเธอก็เริ่มร้องไห้ เธอนั่งที่ปลายเตียงแล้วก็ร้องไห้ แล้วเธอก็ปลดล็อกให้และไปจากบ้านฉัน
แต่คินเคสได้ทิ้งสิ่งหนึ่งเอาไว้ นี่คือกระสุนที่เธอเอาออกจากปืน นี่เป็นการใช้ความป่าเถื่อนที่รุนแรงของตำรวจเท่าที่ฉันเคยเห็น ฉันหวังว่านักสืบคินเคสจะถูกจับกุมโดยทันทีนะคะ
ผมรับประกันได้เราจะต้องสืบสวนเต็มที่แน่ๆ
ฉันกำลังขอคำสั่งห้ามเข้าใกล้ ฉันขอห้ามไม่ให้ใครเข้าใกล้ลูกความฉันโดยไม่ผ่านฉันก่อน หลักฐานที่จะโยงเธอเข้ากับฆาตกรรมไม่มีเลยสักนิดเดียว
ถ้าเรามีคำถามที่จะถามคุณนิวมาผมขอรับประกันเราจะมาหาคุณก่อน
ขอบคุณค่ะ อยากพบใช่เหรอคะ
ผมคงต้องขอปืนคุณไว้ก่อน
ทำไมล่ะ
เอามาก่อนเถอะแล้วผมจะอธิบายให้ฟัง เมื่อคืนนี้คุณอยู่ที่ไหน
ฉันไปบ้านอเล็กนิวมาค่ะ เพื่อถามอะไรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย
แล้วเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่คุณอยู่ที่นั่น
เรานั่งดื่มไวน์กันนะคะ
คุณดื่มกับผู้ต้องสงสัยอย่างนั้นเหรอ
ฉันหวังว่าเธอจะเผลอบอกอะไรฉัน
พูดต่อสิ
แล้วฉันก็วูบไป เธอคงวางยาฉันแน่มันเป็นคำอธิบายเดียวที่เป็นไปได้เพราะฉันตื่นขึ้นมาก็อยู่ที่เตียงเธอแล้ว เธอนั่งอยู่ข้างฉัน แล้วเธอก็จูบฉันแต่ฉันก็ผลักเธอออกไปก็แค่นี้
คุณได้ทำร้ายเธอทางร่างกายอะไรบ้างไหม
ไม่ค่ะ ไม่ฉันไม่ได้แตะต้องเธอเลย
อืม คุณคงต้องวางตราตำรวจไว้ก่อนแล้วล่ะ
มันเรื่องอะไรคะเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าคุณจะเล่นเกมอะไรตอนนี้
ฉันไม่ได้เล่นเกมอะไรทั้งนั้น ได้เห็นมาดตำรวจเข้มจากผู้หญิงสวยๆแต่ไม่ใช่เกิดอารมณ์นะ เป็นอะไรเหรอคะ
ขอโทษนะคะ ห้องน้ำของคุณอยู่ไหน
อยู่ในห้องนอนค่ะ
อืม อู้
ปากกระบอกปืนมีร่องรอยเนื้อเยื่อคล้ายกับเซลล์ที่พบในอวัยวะสืบพันธุ์หญิง กุญแจมือก็มีรอยเลือดและมีเศษไม้ติดอยู่พูดง่ายๆก็คือหลักฐานทางกายภาพสนับสนุนเรื่องราวทั้งหมด
แล้วเรื่องที่เคสบอกว่าถูกวางยาล่ะ
เธอให้ตัวอย่างเลือดมาแต่ผลเป็น negative ส่วนการทดสอบยาบางชนิดในวันต่อมายังไม่น่าเชื่อถือนัก
คุณจะเชื่อเรื่องพวกนี้ไม่ได้นะ
เอ็ด
ไร้สาระทั้งเพ
เอ็ดไม่เอานะ
นะ
ผมไม่มีทางเลือกนอกจากต้องตั้งข้อหาลวนลามทางเพศไปอย่างน้อยนะ
ขอเวลาผมหน่อยเถอะนะแล้วจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณต้องห้ามเข้าใกล้นิวมานะ คุณไม่รู้หรอกว่าทางกรมของเราจะเจอกับอะไรบ้าง
นี่ผมจะสืบคดีได้ยังไงถ้าทางกรมยังก็ถูกฟ้องอยู่แบบนี้เนี่ย
สืบสวนต่อไปเถอะ แต่ถ้าคุณต้องติดต่อกับนิวมาคุณต้องทำผ่านผม
ไม่อยากเชื่อเลยฉันนี่โง่จริงๆ
มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่
เธอคงทำทุกอย่างตอนฉันสลบไป
ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอทำอย่างนั้นกับปืนของคุณ มันดูโรคจิตชะมัดเลย จิมมี่เชลได้ประกันตัวแล้วเขาจะมากับทนายพรุ่งนี้บางทีอาจจะให้อะไรเราได้นะ
ก็อาจเป็นได้
คุณมิเชลคุณขอให้มีการประชุมนี่
ผมไปคิดมาเยอะเลยเรื่องคืนที่แอนถูกฆ่า ผมรู้ว่าคำให้การของผมไม่ถูกต้องทั้งหมด
ยังไงครับ
ตอนผมรับโทรศัพท์ที่บาร์นั่น ผมดูที่เบอร์ผู้โทรแล้วก็รับสาย แต่ไม่มีเสียงใครพูดเลย ผมแค่คิดไปเองว่าเป็นแอน
งั้นคุณจะบอกว่าเป็นคนอื่นที่โทรใช่ไหม
ถูกต้องครับ
พอรู้ไหมว่าใคร
แอนโกรธมาก แล้วผมก็รู้จักเธอดีเธอต้องไปเอาเรื่องอเล็กซ์แน่นอนเลย ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแต่อเล็กซ์ฆ่าแอนแน่
นั่นค่อนข้างจะเป็นการคาดเดานะครับ
คาดเดาอย่างนั้น
ใจเย็นนะคุณเนี่ย
หนังนั่นฆ่าเมียผมเนี่ย
เฮ้จิม
คุณมิเชลขอบคุณที่เข้ามาและให้การอย่างชัดเจนขึ้นมันช่วยได้มากเลยครับ
หินสวยนี่
มันเป็นกรวดจากยางของรถคุณมิเชล มันตรงกับกรวดของทางเข้าบ้านแฟนเขาเลย
เอางั้นเหรอ
อืม แต่มันแย่หน่อยที่มีทางเข้าบ้านอีกหลายร้อยบ้านที่ใช้กรวดแบบเดียวกันเนี่ย
งั้นผมคงจะ ไปถามคนแถวนั้นได้ว่าเห็นรถของมิเชลในคืนนั้นไหมโอเค สวัสดีครับ
โอ้โอ้สวัสดีครับ
ผมนักสืบเอ็ดมอโรฮะ
แอบเนอร์วิทเทน
อ๋อคุณวิเทน
เออเรียกว่าแอบเนอร์ดีกว่า
โอเคคุณแอบเนอร์ครับ
สักหน่อยไหมครับ
อ๋อโอ้ไม่ละขอบคุณมากผมทำงานอยู่นะฮะ ผมมาสืบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในละแวกบ้านคุณคือวันจันทร์ที่หกพฤษภาคมระหว่างช่วงสองถึงสามทุ่มเนะคุณจำอะไรที่มันผิดปกติได้บ้างไหมครับมีอะไรที่มันไม่ธรรมดาบ้าง
เออ เออ อืมอ๋อจริงๆแล้วมันก็มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เราเราอาทิตย์ก่อนผมกำลังพาหมาไปเดินเออแล้วก็ผ่านทางเข้าของบ้านที่ลึกเข้าไปในถนนนะครับ
สามสิบห้าสปรูกหรือเปล่าครับเนี่ย
ผมไม่รู้บ้านเลขที่นะครับมันถัดไปราวสี่หลังแต่ช่างเถอะ พอเราผ่านทางเข้าไอ้รถคันนั้นมันก็พรวดเข้ามาแล้วมันเกือบชนผมนะครับเกือบชนผมล้มลงไปเลยมันยังพุ่งอย่างกับสายฟ้าแลบ ผมทำสายจูงหมาหลุดแล้วหมามันก็วิ่งไป
เออคุณจำยี่ห้อรถได้ไหมครับเราเห็นคนขับบ้างไหมฮะว่าไง
เออมันมันสีสีเออน่าจะสีเทาสีออกเทาๆน้ำเงินประมาณว่าน้ำเงินเทานะครับ
เทาๆนะครับ อ๋อ
แต่ บัตเลตก็แก้เผ็ดได้ <laughs> ใช่ไหมบัตเลตบัตเลตแก้แค้นได้ด้วยนะครับตอนผมเดินไปทันมันมันกำลังฉี่ใส่รถอยู่
มันฉี่ใส่รถคันสีน้ำเงินเทาๆนั่นใช่ไหมครับ
คันนั้นเลยล่ะครับ
อ๋ออ๋อเหรอฮะอ๋อแล้วมันฉี่ใส่ส่วนไหนเหรอครับ
<laughs> อ๋อที่ล้อหลังนะครับ <laughs> นี่แล้วอุ้ย
อ๋อล้อหลังนะครับ
ผมผมจะโดนจับหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับ ไม่โดนแน่ๆคุณช่วยเหลือดีดีมากเลยครับผมอาจจะแวะมาอีกในอาทิตย์นี้เพื่อถามอะไรเพิ่มเติมถ้าไม่ว่าอะไรนะครับ
โอ้จะไม่กรึบสักหน่อยเหรอครับ
เอออ๋อไม่ครับขอบคุณมากคุณวิเทนผมยังดื่มไม่ได้ไว้ทีหลังก็แล้วกันนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวสนุกนะครับ
อืม